มื้อนี้ผมก็ได้มาเก็บไข่บักหอยเชอรี่สีทองนะครับ เนื่องจากมื้อนี้แดดจัดแฮงนะครับ เฮาก็เลยได้มาบายเบิ่งผิวน้ำนะครับ เหมือนว่าผมมาล้างมือโดยบังเอิญเนี่ย แล้วรู้สึกว่าน้ำมันร้อนแฮงนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าไข่มันฟักแล้วอะ โตบักหอยมันเหี่ยลงมาใส่น้ำเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าสิบ่รอด เพราะว่าน้ำมันร้อนแฮงนะครับ หรือว่าสิรอดอยู่เฮาก็บ่รู้ แต่ว่าผมกลัวมันบ่รอด ก็เลยว่าเก็บไข่มันมาฟักเองนะครับ สำหรับวิธีการเก็บไข่นะครับ เฮาก็ได้เอาด้ายเนี่ยมาค่อยๆ ลูดออก เพื่อบ่ให้ไข่มันแตกนะครับ พอได้ไข่มาแล้ว เฮาก็เอามาลงในบ่อฟักเฮานะครับ บ่อฟักเฮาก็ใส่น้ำสูงประมาณ 2 ข้อนิ้วมือนะครับ แล้วก็เอาสาหร่ายหางกระรอกมาวางไว้ เพื่อให้หอยอะตัวอ่อนมันได้เกาะนะครับ เดี๋ยวถ้ามันฟักแล้ว เฮาสิมาอัปเดตกันให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ รอติดตามชมได้เลยครับ